รอบตัวเราเต็มไปด้วยคนดีนะครับ แต่ในหมู่คนดีเหล่านั้น อาจมีใครบางคนสวมหน้ากากนักบุญซ่อนมีดเล่มคมไว้ข้างหลัง รอวันหลอกใช้คุณ คุณอาจกำลังสงสัยว่ามันจริงหรอ ใครกันจะใจร้ายได้ขนาดนั้นกันเชียว แล้วเราจะมองเห็นใบหน้าที่แท้จริง หลังหน้ากากคนดีเหล่านั้นได้อย่างไรกันล่ะ คำถามเหล่านี้สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลท่วมท้น และการสร้างภาพลักษณ์ทำได้ง่ายดายเหลือเกินศรัทธาและความไว้วางใจนั้น กลายเป็นสิ่งมีค่าที่หลายคนจ้องจะฉกฉวยไปนั่นเอง เนื้อหาที่คุณกำลังจะได้รับฟังต่อจากนี้ไปนะครับ ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆเลยนะ แต่กลั่นกรองจากความเข้าใจลึกซึ้งในด้านจิตวิทยามนุษย์ ผสมผสานกับกรณีศึกษามากมายหลายอย่าง ที่เกิดขึ้นจริงรอบโลก และแม้แต่รอบตัวเราเลยก็ว่าได้ เพื่อให้คุณมองเห็นสัญญาณเตือนภัย ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อของนักบุญลวงโลก คนที่ใช้ความดีบังหน้า เพื่อหลอกใช้ศรัทธาคุณนั่นเอง คุณจะได้เครื่องมือทางปัญญาติดตัวไปเลยครับ เอาไว้สแกนคนรอบข้าง ไม่ใช่เพื่อจับผิดนะครับ แต่เพื่อป้องกันตัวเอง และคนที่คุณรัก ให้คุณสามารถมอบความไว้วางใจให้กับคนที่คู่ควรอย่างแท้จริงได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คุณจะรู้สึกฉลาดขึ้น มีพลังมากขึ้น และสามารถก้าวข้ามเล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่างๆ ได้อย่างรู้เท่าทัน ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ สี่สัญญาณเตือนหลักๆเลย ที่บ่งบอกว่าคนดีตรงหน้า อาจไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็เป็นได้ เตรียมสมองและหัวใจของคุณให้พร้อมนะครับ แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สัญญาณแรกเลยนะ ที่ชัดเจนที่สุด แต่หลายคนกลับมองข้ามไปซะอย่างนั้น นั่นคือคำพูดสวยหรู แต่การกระทำสวนทางอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะครับ ลองจินตนาการตามนะครับ ผู้นำทางจิตวิญญาณคนหนึ่ง สอนให้ผู้คนปล่อยวางทางโลก บอกว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกาย แต่เบื้องหลังกลับใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้า สะสมรถยนต์ ราคาแพงๆ อยู่บ้านหลังใหญ่โตโอฬาร จากเงินที่ผู้คนศรัทธาบริจาคให้นั่นเอง หรือนักพูดสร้างแรงบันดาลใจคนนั้นไงครับ ที่ป่าวประกาศเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตอยู่ตลอดเวลา ยกย่องคุณธรรม จริยธรรมเสียสูงส่ง แต่กลับมีข่าวฉาวเรื่องการคดโกงซะได้ หลอกลวงผู้ร่วมลงทุน หรือทำผิดสัญญาอยู่เป็นอาจินเลยทีเดียว พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ มันคือความจงใจ เป็นความคลาดเคลื่อนที่ชัดเจนมาก ระหว่างสิ่งที่เขาพยายามนำเสนอ กับตัวตนที่แท้จริงของเขานั่นเอง ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่าความไม่สอดคล้องทางปัญญาครับ เมื่อคำพูดและการกระทำมันขัดกันเองอย่างชัดเจน คนที่สวมหน้ากากนักบุญนะครับ มักเชี่ยวชาญในการใช้คำพูดที่สวยงาม ดูดีกินใจ และดูน่าเชื่อถือมากๆ พวกเขาอาจอ้างอิงหลักธรรม คำสอนต่างๆ ปรัชญา สูงส่ง หรือเรื่องราวดีๆ มากมายเพื่อสร้างความประทับใจให้คุณนะ ให้คุณรู้สึกว่าเขานั้นเป็นผู้รู้ เป็นคนดี มีเมตตา และปรารถนาดีต่อคุณอย่างแท้จริงเลยล่ะ แต่เมื่อคุณลองสังเกตการกระทำของเขา อย่างละเอียดและยาวนาน พอสมควรนะครับ คุณจะเริ่มเห็นรอยร้าวแล้ว เห็นความไม่สมเหตุสมผลบางอย่าง เห็นการกระทำที่ขัดแย้ง กับคำสอนเหล่านั้นซะอย่างนั้น วิธีสังเกตให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ คือให้ดูว่าเขาปฏิบัติต่อคนที่ไม่มีผลประโยชน์ให้เขาอย่างไรบ้าง คนขับรถแม่บ้านพนักงาน ระดับล่างล่าง หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงก็ตามที ถ้าเขาแสดงความเมตตาเฉพาะต่อหน้ากล้องเท่านั้น หรือต่อหน้าคนที่เขาสามารถตักตวงผลประโยชน์ได้ล่ะก็ นั่นคือสัญญาณอันตรายแล้วล่ะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องการเงินนี่แหละครับ พวกเขามักจะเรียกร้องการบริจาคหรือการสนับสนุนทางการเงินอยู่เรื่อยๆ โดยอ้างเหตุผลที่ดูดีมากๆเลยนะ เช่นเพื่อการกุศล เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือเพื่อขยายงานทางธรรมอะไรทำนองนั้น แต่กลับไม่มีความโปร่งใสเอาซะเลยในการจัดการเงินเหล่านั้น ไม่มีการเปิดเผย บัญชีรายรับรายจ่ายใด ๆ หรือถ้ามีก็ดูคลุมเครือไม่ชัดเจน เอาซะเลย เมื่อคุณเริ่มเห็นความไม่สอดคล้องเหล่านี้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปนะ แต่ให้เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อน เริ่มตั้งคำถามในใจ ดู และมองหาหลักฐานเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ เพราะนี่อาจเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง ของสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปก็เป็นได้นะครับ ความรู้สึกแรกที่อาจเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อพบเจอพฤติกรรมเช่นนี้ คือความสับสน ความผิดหวัง หรือแม้กระทั่งการปฏิเสธความจริงไปเลยก็มี เพราะมันยากที่จะยอมรับได้จริง ๆ นะครับว่า คนที่เราเคยชื่นชมศรัทธา อาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไป แต่นั่นคือกลไกป้องกันตัวเองของนักบุญลวงโลกเหล่านี้นั่นเอง พวกเขาหวังว่าคุณจะมองข้าม ความไม่ชอบมาพากลเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้นไป หรือหาเหตุผลเข้าข้างพวกเขาเอาเอง เพราะมนุษย์เรามีแนวโน้มนะครับ ที่จะเชื่อในสิ่งที่อยากจะเชื่อเท่านั้นเอง ดังนั้นก้าวแรกของการรู้เท่าทันเลยนะ คือการยอมรับความเป็นไปได้ ว่าสิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่ทั้งหมดก็เป็นได้ เปิดใจให้กว้างเข้าไว้ และสังเกตด้วยสติอยู่เสมอ นี่เป็นเพียงสัญญาณแรกเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกสามสัญญาณสำคัญเลยทีเดียว ที่จะช่วยให้คุณมองทะลุ หน้ากากของนักบุญลวงโลกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สัญญาณที่สองกันเลยนะครับ ที่อันตรายไม่แพ้กันเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเข้าร่วมกลุ่ม ปฏิบัติธรรม กลุ่มหนึ่ง หรือฟังคำสอนจากครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ในช่วงแรกทุกอย่างดูดีมากๆเลยครับ คำสอนทำให้คุณมีความหวังขึ้นมาเลยล่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก คุณเริ่มมีข้อสงสัยบางอย่าง เกิดขึ้นในใจ หรือแนวทางปฏิบัติบางอย่าง หรือแม้แต่พฤติกรรมของผู้นำกลุ่มเองก็ตาม เมื่อคุณลองเอ่ยปากถามดูนะ หรือแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป คุณกลับถูกตำหนิซะอย่างนั้น ถูกมองว่าเป็นคนขาดศรัทธาไปซะแล้ว เป็นตัวปัญหาของกลุ่ม หรือถูกกล่าวหาว่ามีพลังงานลบที่พยายามจะทำลายกลุ่มซะอย่างนั้น บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ จากที่เคยเปิดกว้างและเป็นมิตรต่อกัน กลายเป็นความอึดอัด และหวาดระแวงกันไปหมด นี่แหละครับ คือลักษณะเด่นเลยนะ ของกลุ่มหรือบุคคล ที่กำลังพยายามควบคุมความคิดของคุณอยู่นั่นเอง พวกเขาไม่ต้องการให้คุณคิดวิเคราะห์ใดๆเลย ไม่ต้องการให้คุณใช้ปัญญาพิจารณาอะไรทั้งนั้น แต่ต้องการเพียงความเชื่อฟัง และการทำตามอย่างไร้ข้อกังขา นั่นเองครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆ ในทางจิตวิทยานะครับ การกระทำเช่นนี้ เป็นการสร้างสภาวะพึ่งพิงขึ้นมาทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเชื่อผู้นำคนนี้เท่านั้น จึงจะพบทางสว่างหรือความหลุดพ้นได้ พวกเขาจะค่อยๆบั่นทอน ความมั่นใจในตัวเองของคุณไปเรื่อยๆ ทำให้คุณรู้สึกว่าปัญญาของคุณนั้นน้อยนิดเหลือเกิน ไม่สามารถเข้าใจสัจธรรมอันลึกซึ้งได้ด้วยตัวเองหรอก ต้องอาศัยการชี้นำจากพวกเขาเท่านั้น กลยุทธ์ที่มักใช้ควบคู่กันไป เสมอนะครับ คือการอ้างว่าตนเองนั้น ได้รับสารพิเศษจากเบื้องบนมา มีการเข้าถึงแหล่งความรู้เหนือธรรมชาติบางอย่าง ที่คนทั่วไปไม่สามารถสัมผัสได้เลยนะ คำสอนของพวกเขาจึงถือเป็นที่สุดแล้ว เป็นความจริงหนึ่งเดียวที่ห้ามโต้แย้ง โดยเด็ดขาด หากใครกล้าตั้งคำถามขึ้นมาล่ะ ก็จะถูกตีตราว่าเป็นพวกนอกรีตไปซะ เป็นมารศาสนา หรือถูกชักจูง โดยพลังชั่วร้ายไปโน่น สิ่งนี้สร้างความกลัวในหมู่ผู้ตามเป็นอย่างมากเลยครับ ทำให้ไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจของเขา หรือเสนอความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปเลย เพราะกลัวจะถูกขับไล่ออกจากกลุ่มไป หรือถูกมองว่าเป็นคนไม่ดีนั่นเอง พวกเขาอาจห้ามไม่ให้คุณอ่านหนังสือบางเล่ม ดูรายการบางประเภท หรือคบค้าสมาคมกับคนบางกลุ่มที่พวกเขามองว่าเป็นภัยคุกคาม ต่อความเชื่อของกลุ่มนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อควบคุมคุณโดยเฉพาะเลยครับ ให้อยู่ในกรอบความคิดที่พวกเขาสร้างขึ้นมา ทำให้คุณมองเห็นโลกผ่านเลนส์ของพวกเขาเท่านั้น เมื่อคุณถูกตัดขาดจากข้อมูลที่หลากหลาย การคิดวิเคราะห์อย่างอิสระย่อมเป็นไปได้ยากยิ่งเลยครับ ผลกระทบที่ตามมานั้นร้ายแรงมากนะครับ ไม่ใช่แค่เสียทรัพย์สินเงินทอง เท่านั้นนะ แต่คุณอาจสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปเลยก็ได้ สูญเสียความสามารถในการคิดวิพากษ์และกลายเป็นคนที่ต้องพึ่งพาผู้อื่น ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตไปเลยทีเดียว จงจำไว้เสมอเลยนะ ครับว่าศรัทธาที่แท้จริงนั้น ไม่ได้เกิดจากความกลัวหรือการบังคับให้เชื่อแต่อย่างใด แต่เกิดจากปัญญาการพิจารณาและการเห็นแจ้งด้วยตนเองต่างหาก ครูบาอาจารย์ที่แท้จริงนั้น จะสนับสนุนให้คุณตั้งคำถามอยู่เสมอ ส่งเสริมให้คุณใช้สติปัญญาให้เต็มที่ และยินดีรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ ไม่ใช่ปิดปากคุณด้วยคำว่าศรัทธา นี่คือสัญญาณอันตรายที่สองแล้วนะครับ ที่คุณต้องเก็บไว้ในใจเสมอ เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่า อิสรภาพทางความคิดของคุณกำลังถูกคุกคามอยู่นะ เมื่อการตั้งคำถามกลายเป็นสิ่งต้องห้ามไปซะแล้ว นั่นคือเวลาที่คุณต้องถอยออกมานะครับ แล้วทบทวนสถานการณ์อย่างจริงจังได้แล้ว เอาละครับ เรามาต่อกันที่สัญญาณอันตรายประการที่ สาม กันเลยดีกว่า ที่นักบุญลวงโลกมักจะใช้ เพื่อควบคุมและหลอกใช้ศรัทธาของคุณนั่นเอง นั่นคือ การสร้างความรู้สึกพิเศษแบบสุดขั้วไปเลย และการแยกผู้ตามออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ลองจินตนาการถึงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เชื่อว่าตัวเองเป็นผู้ถูกเลือก เป็นกลุ่มเดียวในโลกที่ค้นพบสัจธรรม เป็นเพียงหยิบมือเดียวที่จะได้รับความรอด ในขณะที่คนอื่นๆทั้งโลกนั้น ช่างมืดบอดและน่าสงสารเหลือเกิน ความรู้สึกนี้มันช่างหอมหวานใช่ไหมครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ยิ่งใหญ่และพิเศษกว่าใครๆ นักบุญลวงโลกเก่งมากๆเลยนะครับ ในการสร้างความรู้สึกแบบนี้ พวกเขาจะค่อยๆ ปลูกฝังความคิดว่า กลุ่มของเรานั้นเหนือกว่ากลุ่มอื่นนะ เข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ลึกซึ้งกว่าใครๆ ส่วนคนข้างนอกนั้น ไม่ว่าจะครอบครัวเพื่อนเก่า หรือสังคมโดยรวมล้วนเต็มไปด้วยกิเลสทั้งนั้น ความไม่เข้าใจ หรือแม้กระทั่งอิทธิพลชั่วร้ายต่างๆ ที่จ้องจะทำลายความดีงามของกลุ่มเราอยู่ตลอดเวลา เทคนิคที่ใช้คือการรักพวกพ้องอย่างสุดโต่งเลยครับ ภายในกลุ่มจะมีการดูแลเอาใจใส่กันอย่างดีเยี่ยมเลยนะ ในช่วงแรกคุณอาจรู้สึกเหมือนเจอครอบครัวใหม่เลยก็ว่าได้ ที่เข้าใจและยอมรับคุณอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยล่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีการด้อยค่าคนนอกกลุ่มอยู่เสมอๆ คำพูดในทำนองว่าพวกเขาไม่เข้าใจเราหรอก พวกเขาหลงทางไปแล้ว หรือพวกเขากำลังถูกมารครอบงำอยู่ จะถูกหยอดเข้ามาในบทสนทนาอยู่เสมอเลยครับ เป้าหมายหลักของการกระทำเช่นนี้นะครับ คือการค่อยๆตัดคุณออกจากสายสัมพันธ์เดิมๆของคุณ ทำให้คุณพึ่งพิงกลุ่มมากขึ้น เรื่อยๆเลยนะ ทั้งทางอารมณ์ สังคม และบางครั้งก็ทางการเงินด้วยซ้ำไป และมีเพียงกลุ่มนี้เท่านั้นที่เป็นที่พึ่งพิงที่ปลอดภัยที่สุด คุณก็จะยิ่งยึดติด และไม่กล้าตั้งคำถามใดๆอีกต่อไปเลยล่ะครับ พวกเขาอาจสร้างภาษาเฉพาะกลุ่มขึ้นมาใช้กันเองนะครับ มีศัพท์ แสง คำพูด หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ที่รู้กันเฉพาะคนในกลุ่มเท่านั้น ทำให้คนนอกรู้สึกแปลกแยกไปเลย และทำให้คนในรู้สึกผูกพันกันมากขึ้นไปอีก หรืออาจมีการตั้งกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากๆ ในการปฏิสัมพันธ์กับคนนอกกลุ่ม เช่น ห้ามดูสื่อ บางประเภท โดยเด็ดขาด ห้ามเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมแบบเดิมๆอีกต่อไป หรือแม้แต่ห้ามติดต่อกับสมาชิกครอบครัว ที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของกลุ่มเลยก็มี ผลลัพธ์ที่ตามมาคือการสูญเสียมุมมองที่สมดุลไปเลยนะครับ คุณจะเริ่มมองโลกเป็นสีขาวกับดำเท่านั้น คือพวกเรากับพวกเขา ความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นกลาง จะลดลงฮวบฮาบเลย และหากวันใดวันหนึ่ง คุณคิดจะเดินออกจากกลุ่มขึ้นมานะ มันจะกลายเป็นเรื่องยากเย็น แสนเข็ญเลยทีเดียว เพราะคุณจะรู้สึกเหมือนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลย ทั้งตัวตนสังคมและความหมายของชีวิตเลยล่ะครับ จงระวังนะครับ หากกลุ่มใดหรือบุคคลใด พยายามทำให้คุณรู้สึกพิเศษกว่า ใครๆ พร้อมกับสร้างกำแพงแบ่งแยก คุณออกจากโลกภายนอกล่ะ ก็นั่นไม่ใช่หนทางสู่ปัญญา หรือความหลุดพ้นที่แท้จริงหรอกนะครับ แต่เป็นกลลวงที่แยบยลมากๆ เพื่อกักขังคุณไว้ในโลกทัศน์ที่คับแคบของพวกเขานั่นเอง และแล้วเราก็มาถึงสัญญาณอันตรายสุดท้ายแล้วนะครับ สัญญาณที่ สี่ ซึ่งมักจะทำงานควบคู่กันไป ไปกับสัญญาณอื่น ๆ ที่กล่าวมาแล้ว นั่นแหละครับ นั่นคือการเน้นให้คุณพึ่งพาตัวบุคคลเท่านั้น มากกว่าหลักการ หรือคำสอนที่เป็นสากลทั่วไป ลองสังเกตดูนะครับ ผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือกูรูบางท่านก็ตาม ที่คำสอนทั้งหมดของพวกเขา มักจะวนกลับมาที่ตัวของพวกเขาเอง เสมอๆเลย ความสำเร็จ ความศักดิ์สิทธิ์ ความรู้แจ้งเห็นจริง ดูเหมือนจะผูกขาดอยู่ที่ตัวผู้นำคนนั้น คนเดียวเท่านั้นเอง พวกเขาอาจจะบอกว่า คุณต้องผ่านฉันเท่านั้นนะ จึงจะเข้าถึงความจริงได้ คุณต้องได้รับพลังจากฉันเท่านั้น จึงจะพัฒนาได้ หรือการตีความคำสอนของฉันเท่านั้นที่ถูกต้องที่สุดแล้ว หลักธรรมคำสอนสากลที่เคยมีมานะครับ อาจถูกบิดเบือน หรือตีความใหม่ไปเลยก็ได้ เพื่อให้สอดคล้องกับอำนาจ และสถานะพิเศษของพวกเขานั่นเอง พวกเขาจะไม่ค่อยส่งเสริมเลยนะครับ ให้คุณศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง จากแหล่งข้อมูลดั้งเดิม หรือจากครูบาอาจารย์ท่านอื่น ๆ เลย เพราะนั่นอาจทำให้คุณเห็นแย้งขึ้นมาได้ หรือหลุดพ้นจากการควบคุมของพวกเขาได้นั่นเอง การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตของคุณนะครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่โตมโหฬารอาจจะต้องผ่านการอนุมัติเห็นชอบ จากผู้นำคนนี้เสียก่อนเสมอ ราวกับว่าคุณเป็นเด็กน้อยไปซะอย่างนั้น ที่ไม่สามารถตัดสินใจอะไรเองได้เลย คุณอาจเห็นผู้ตามจำนวนมากเลยนะครับ พยายามเลียนแบบพฤติกรรม คำพูด หรือแม้กระทั่งท่าทางของผู้นำคนนั้น อย่างไม่มีเหตุผลเอาซะเลย ราวกับถูกสะกดจิตยังไงอย่างนั้น นั่นเป็นสัญญาณของการสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปแล้วนะครับ และการยึดติดในตัวบุคคลอย่างรุนแรงเลยทีเดียว อันตรายของการพึ่งพิงตัวบุคคลเช่นนี้นะครับ คือมันทำให้การเติบโตทางปัญญา และจิตวิญญาณของคุณหยุดชะงักไปเลย คุณไม่ได้เรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยขาของตัวเองเลย แม้แต่น้อย แต่กลับต้องใช้ผู้นำเป็นไม้เท้าค้ำยันอยู่ตลอดเวลา หากวันใดผู้นำคนนั้นล้มหายตายจากไป หรือถูกเปิดโปงความจริง อันไม่สวยงามขึ้นมาล่ะ ก็ ผู้ตามจำนวนมากก็จะเคว้งคว้างสับสน และอาจถึงขั้นสิ้นศรัทธาในทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยก็ได้นะครับ ผู้นำที่แท้จริงนั้นนะครับ จะสอนให้คุณเป็นอิสระ สอนให้คุณค้นพบปัญญาจากภายในตัวเอง พวกเขาจะเป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของเส้นทางแต่อย่างใด พวกเขาจะดีใจเมื่อเห็นคุณเติบโตขึ้น และสามารถยืนหยัดได้ด้วยความเข้าใจของตนเองนะครับ ไม่ใช่พยายามผูกมัดคุณไว้กับตัวเขาตลอดไปหรอก ดังนั้นหากคุณพบว่าความศรัทธาของคุณกำลังถูกผูกติดอยู่กับบุคคลใด บุคคลหนึ่ง ขอให้คุณฉุกคิดและเริ่มทบทวนดูนะครับ เพราะนั่นอาจไม่ใช่เส้นทางที่นำไปสู่ ความสุขและความจริงที่ยั่งยืนก็เป็นได้ ครบแล้วนะครับสำหรับ สี่ สัญญาณเตือนภัย ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นนักบุญลวงโลกได้ชัดเจนขึ้น มันอาจจะดูน่ากลัวนะครับ ที่คนที่เราเคยเชื่อใจ อาจซ่อนเร้นเจตนาที่ไม่ดีเอาไว้ก็เป็นได้ แต่การตระหนักรู้ คือก้าวแรกของการป้องกันตัวนะครับ ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะสร้างเกราะป้องกันใจให้รู้เท่าทัน และยืนหยัดได้ด้วยตัวเองได้อย่างไรกันล่ะ สรุปสั้นขอนำเสนอหลักคิดง่ายๆเลยนะครับ ที่คุณนำไปปรับใช้ได้ทันทีเลย หนึ่ง คือฝึกฝนในการคิดเชิงวิพากษ์อยู่เสมอ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ เพียงเพราะเขาพูดน่าฟังเท่านั้นนะ หรือคนส่วนใหญ่เชื่อตามๆกันไป ตั้งคำถามเสมอเลยครับ ตรวจสอบข้อมูลจากหลายๆ แหล่ง ฝึกมองเหรียญให้ครบทุกด้านเข้าไว้ สอง คือเชื่อสัญชาตญาณและความรู้สึกของตัวเองให้มากๆ หากมีอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ ไม่สบายใจ หรือตะขิดตะขวงใจขึ้นมานะ แม้จะยังอธิบายไม่ได้ชัดเจนก็ตามที อย่าเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนภัย ภายในนั้นเป็นอันขาด ถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วพิจารณาให้ดีๆเลยครับ สาม คือรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับโลกภายนอกเอาไว้เสมอ อย่าปล่อยให้ใครมาตัดขาดคุณนะครับ ออกจากเพื่อนฝูง ครอบครัว หรือสังคมเดิมๆของคุณคนเหล่านี้ คือกระจกสะท้อนชั้นดีเลยนะ และเป็นแหล่งข้อมูลที่เป็นกลางอีกด้วย ที่สามารถช่วยให้คุณมองเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้นมากเลยล่ะครับ สี่ คือ รู้จักตั้งขอบเขตส่วนบุคคลเอาไว้บ้าง เรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพนะครับ เมื่อถูกร้องขอในสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย หรือขัดกับคุณค่าในใจคุณอย่างชัดเจน คุณมีสิทธิที่จะปกป้องเวลาพลังงานและทรัพย์สินของคุณนะครับ การรู้เท่าทันคนไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องกลายเป็นคนขี้ระแวง หรือมองโลกในแง่ร้ายเสมอไปหรอกนะครับ แต่หมายถึงการที่เรามีปัญญา มีสติในการเลือกและมอบความไว้วางใจ ให้กับคนที่คู่ควรอย่างแท้จริงนั่นเอง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ปลอดภัยขึ้น และมีความสุขมากขึ้นยังไงล่ะครับ เอาล่ะครับ มาถึงช่วงสรุปหัวใจสำคัญกันแล้วนะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ นักบุญลวงโลก หรือคนดีที่อาจกำลังหลอกใช้ศรัทธาคุณอยู่นั้น มักจะมีสัญญาณเตือนภัยหลักๆ สี่ ประการด้วยกัน คือ ข้อแรกคำพูดสวยหรู แต่การกระทำกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ข้อ สอง เรียกร้องศรัทธาแบบไม่มีเงื่อนไขใด ๆ และปิดกั้นการตั้งคำถาม ทุกรูปแบบ ข้อ สาม สร้างความรู้สึกพิเศษให้กลุ่ม และแยกผู้ตามออกจากโลกภายนอกไปเลย ข้อ สี่ เน้นให้พึ่งพาตัวบุคคลมากกว่าหลักการที่เป็นสากลนั่นเอง เมื่อคุณเห็นสัญญาณเหล่านี้แล้วนะครับ จงใช้สติปัญญาพิจารณาให้ดีๆ อย่าปล่อยให้ความศรัทธามาบดบังความจริงไปสละ เพราะคนที่อันตรายที่สุดนั้น อาจมาในคราบของคนดีที่สุดที่คุณเคยเจอมาเลยก็ได้นะครับ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ลองสำรวจประสบการณ์ของตัวเองดูนะ หรือคนรอบข้างก็ได้ เคยเจอใครที่มีลักษณะเข้าข่ายสัญญาณเหล่านี้บ้างไหมครับ ลองคอมเมนต์สั้นๆ แบ่งปันกันหน่อยนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไป เพื่อที่เราทุกคนจะได้ฉลาดขึ้น รู้ทันคนมากขึ้นยังไงล่ะครับ สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีปัญญาที่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยม กลโกงต่างๆ และมีหัวใจที่เข้มแข็งสามารถยืนหยัด บนเส้นทางแห่งความดีงาม และความถูกต้องได้อย่างมั่นคงและสง่างามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ